มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่สิบข้อที่สิบหก ถึงข้อที่ยี่สิบสามความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาอัครสาวกว่า จงฟังเถิด เราส่งท่านไปเหมือนแกะในฝูงสุนัขป่า ท่านจงฉลาดประดุจงู และซื่อประดุจนกพิราบ จงระมัดระวังตนจากมนุษย์ เขาจะมอบท่านที่ศาลและเฆี่ยนท่านในศาลาธรรมของเขา ท่าน จะถูกนำตัวไปต่อหน้าผู้ว่าราชการและเฉพาะพระพักตร์กษัตริย์ เพราะเราเป็นเหตุ เพื่อเป็นพยานยืนยันแก่เขาและแก่บรรดาชนต่างชาติต่างศาสนา เมื่อเขาจะมอบท่านที่ศาลนั้น อย่าวิตกกังวลว่าจะพูดอย่างไร หรือพูดอะไร สิ่งที่ท่านจะพูดนั้นท่านจะได้รับดลใจในเวลานั้นเอง เพราะท่านจะมิได้พูดด้วยตนเอง แต่พระจิตของพระบิดาของท่านจะตรัสในท่าน พี่จะฟ้องน้อง น้องจะฟ้องพี่ให้ต้องโทษถึงตาย พ่อจะฟ้องลูก ลูกจะลุกขึ้นกล่าวโทษพ่อแม่ให้ถึงตาย คนทั้งปวงจะเกลียดชังท่านเพราะนามของเรา แต่ผู้ที่ยืนหยัดจนถึงวาระสุดท้ายก็จะรอดพ้น เมื่อเขาจะเบียดเบียนท่านในเมืองหนึ่ง จงหลบหนีไปอีกเมืองหนึ่ง เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ก่อนที่ท่านจะไปทั่วทุกหัวเมืองของอิสราเอล บุตรแห่งมนุษย์ ก็จะเสด็จกลับมาแล้ว คุณผู้ฟังครับบทพระวรสารวันนี้ บทพระวรสารวันนี้ การต่อต้านของพวกฟาริสีจะเหมือนสุนัขป่าดุร้าย ความหวังเดียวของบรรดาอัครสาวกอยู่ที่การปกป้องคุ้มครอง จากพระผู้เลี้ยงของเขา คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารวันนี้ เชิญชวนเราหันมามองดูชีวิตของเรา เราอาจจะต้องเผชิญกับความเกลียดชังคล้ายๆกันนี้ เช่นเดียวกับบรรดาอัครสาวก แต่เราต้องไม่โง่เขลา แต่เราต้องใช้ปัญญาและความสุขุมรอบคอบ เราต้องไม่ทำตัวเป็นคนที่ใครๆก็หลอกได้ ขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่เป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบายด้วย เราต้องหาจุดสมดุลระหว่างปัญญากับการเปิดช่องให้ผู้อื่นทำร้ายเอาได้ เพื่อจะได้ทำงานของพระเจ้า ให้สำเร็จ คุณผู้ฟังครับหลังจากวันนี้ บรรดาอัครสาวกจะต้องประสบกับความยากลำบาก ในการประกาศข่าวดี ไม่เพียงแต่จากภายนอก ไม่เพียงแต่ในระบบการเมืองในระบบศาล หากแต่ภายในด้วย ภายในที่ว่า มาจากครอบครัวของตนเองมาจากเพื่อนรอบข้าง หลายครั้งเมื่อเราดำเนินชีวิตเพื่อ พระเจ้า ชีวิตเราก็มักประสบกับการกดขี่ข่มเหง แต่ก็เป็นการเปิดโอกาสให้เราประกาศข่าวดี เพราะฉะนั้นเมื่อเราเผชิญกับการกดขี่ข่มเหง บทพระวรสารวันนี้ บทพระวรสารวันนี้เชิญชวนเราให้มั่นใจได้ว่า พระเยซูเจ้าพระองค์ ทรงชนะโลกแล้ว และผู้ที่ยืนหยัดจนถึงที่สุด จะรอดพ้น คุณผู้ฟังครับวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ทรง ตรัสบอกกับเหล่าบรรดาอัครสาวกของพระองค์ว่า เมื่อพวกเขาถูกจับกุมเพราะการประกาศข่าวดี เขาไม่ต้องวิตกกังวลว่าจะแก้ตัวอย่างไร พระจิตเจ้าจะตรัสผ่านพวกเขา นี่คือคำสัญญา คำสัญญานี้เป็นจริง ในหนังสือกิจการและตอนอื่นๆ แต่บางคนก็เข้าใจผิดนะครับ บางท่านก็เข้าใจผิดว่า ข้อนี้ หมายความว่าเราไม่ต้องเตรียมอะไรในการประกาศข่าวดี เพราะ พระเจ้าจะทรงดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้ แต่บทพระวรสารสอนเราว่าให้เราพูดข้อความที่เตรียมไว้อย่างรอบคอบ และ อย่างมีความคิด พระองค์ไม่ได้บอกให้เราหยุดเตรียมตัวครับแต่ให้เราหยุดวิตกกังวล เมื่อเขาจะมอบท่านที่ศาลนั้น อย่าวิตกกังวลว่าจะพูดอย่างไรหรือพูดอะไร สิ่งที่ท่านจะพูดนั้นจะได้รับการดลใจในเวลานั้นเอง เพราะท่านจะไม่ได้พูดด้วยตนเองแต่พระจิตของพระบิดาของท่านจะตรัสในท่าน วันนี้พระเยซูเจ้า ตรัสย้ำเป็นพิเศษ การยืนหยัดจนถึงที่สุด ไม่ใช่วิธีบำเพ็ญตนเพื่อให้ได้รับความรอด ไม่ใช่วิธีบำเพ็ญตนเพื่อให้ได้รับความรอดครับ หากแต่เป็นหลักฐานว่า เรา ภักดีมั่นคงต่อพระเยซูคริสต์เจ้า จริงๆความบากบั่นอดทนไม่ใช่วิธีให้ได้มาซึ่งความรอด แต่เป็นผล ผลที่ได้มาจากการอุทิศการทุ่มเทชีวิตอย่างจริงจัง วันนี้ ก่อนจบบทพระวรสารพระองค์ได้ทรงเตือนบรรดาศิษย์ของพระองค์บรรดาอัครสาวกให้ระวังอย่าปล่อยให้คนข่มเหง จนถึงกับต้องพลีชีพเพื่อความเชื่อ ทั้งๆที่ยังไม่ถึงเวลา เขาต้องไปเสีย ก่อนการข่มเหงจะรุนแรงเกินไป เมื่อเขาจะเบียดเบียนท่านในเมืองหนึ่ง จงหลบหนีไปอีกเมืองหนึ่ง เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ก่อนที่ท่านจะไปทั่วทุกหัวเมืองของอิสราเอล บุตรแห่งมนุษย์ก็จะเสด็จกลับมาแล้ว อย่าปล่อยให้คนข่มเหงจนถึงต้องพลีชีพเพื่อความเชื่อทั้งทั้งที่ยังไม่ถึงเวลา ต้องไปเสียก่อน ก่อนที่การข่มเหงจะรุนแรงจนเกินไป มีงานมากมายที่เราต้องทำ มีคนมากมายที่เราต้องไปประกาศข่าวดี งานของเราจะเสร็จสิ้นก็ต่อเมื่อ พระคริสต์เจ้าพระองค์กลับมา และเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาอีกโลกทั้งโลก จึงจะตระหนักว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใด ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ